อ่ะสวัสดีตอนเที่ยงนะครับผมเที่ยงวันจันทร์นะ วันนี้ผมเห็น ในเพจของตลาดพันล้าน เขาบอกว่าต้มยำที่ตลาดพันล้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยนะครับผมเลยมาดูนี่นะฮะ นี่ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งกระดูกอ่อนนะครับอยู่หลังบิ๊กซีนะครับอยู่ที่ในตลาดพันล้านนะครับพันล้านแปลงยาว นะครับใครผ่านมาลองดู น้ำซุปเฮ้ยสีสัน น้ำซุปอร่อยเลยยังไม่ได้ปรุงเลยนะต้มยำอร่อยเลย ราคา50-60นะครับราคาก็โอเคอยู่นะมีกระดูกอ่อนด้วย รสชาติได้เลย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ลองมาอุดหนุนกันดูนะครับผมลองมาอุดหนุนกันดูแต่รสชาติได้แต่มันสำหรับผมมันก็ยังจะไม่เผ็ด
ไม่มันมีอันนี้
พอดีสั่งแบบไม่เผ็ดมาที่จริงมันต้องแบบเผ็ดเดี๋ยวผมปรุงหน่อย ผมคนกินเผ็ดนะผมก็ต้องใส่เผ็ดหน่อย น้ำปลาไม่เอา เพิ่มหน่อยเพิ่มความเข้มข้นนิดนึง
ไม่ต้องไปใส่หรอกไม่หวาน
พิกัดนะครับผมพิกัดตลาด พิกัดอยู่ตลาดพันล้านหน้าหมู่บ้านเดอะวันพัทนะครับเดอะวันพัท ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่หลังบิ๊กซีเลย อยู่หลังบิ๊กซีถ้ามาจากตลาดบางบ่อก็เลี้ยวซอยแรกเลี้ยวผ่าน คาเฟ่กาแฟพันไทยมาแล้วก็มาจอดรถด้านซ้ายเลยจอดรถด้านซ้ายไอ้ช่องมาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินขึ้นมาก็เห็นละ นะครับลองมาอุดหนุนกันได้เนาะ ตลาดเพิ่งเปิดใหม่ ตลาดเพิ่งเปิดใหม่ก็มาอุดหนุนแม่ค้าแม่ขาย คนที่เขาทำมาหากินเนาะ มาช่วยๆกัน แต่บอกได้เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริง เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เดี๋ยววันหลังจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้นะครับผมมีอยู่ในตลาดเหมือนกัน ประเด็นเสียงเพลงดังมาก เฮ้ยอร่อย อร่อยนะครับนี่เส้นเล็ก เส้นเล็กเหนียวเหนียว โอ้อันนี้บอกได้เลยไม่ผิดหวังอร่อยอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกระดูกอ่อนกัน มีกระดูกอ่อนนะ กระดูกอ่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มีกระดูกอ่อนนี่กระดูกอ่อน
อืม
นี่นะครับกระดูกอ่อน ตลาดพันล้านแปลงยาวมี บิ๊กซี กาแฟพันไทยนะครับแล้วก็มี ตอนนี้ที่กำลังจะเปิดก็คือ บูลอนดี้นะครับซักอบ24 ชั่วโมง เนาะ ที่จอดรถกว้างขวางไม่ต้องห่วงมีห้องน้ำด้วยห้องน้ำบริการด้วย นะครับแล้วก็มี จำหน่ายอาหารสด อาหารสำเร็จรูปอาหารที่พร้อมทาน นะครับ มาได้เลย เนาะมีที่จอดรถกว้างขวางเดินในร่มไม่ต้องกลัวตากแดดส่วนวันอาทิตย์ ก็จะมีตลาดนัดสนามมวย นะครับวันอาทิตย์เนาะก็ลองมาดูกันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันแรกเนาะเมื่อวานนี้วันแรก ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริง
โอเค
อร่อยจริงลองมาดูลองมาดู นี่นะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจริงอร่อย เด็ดนะเด็ดนะก๋วยเตี๋ยวนี่ ใกล้บ้านเลยสบายไม่เก๋เลย รวมอ่ะดูเด็หมูเด้ง ดูหมูเพียบเลย
อืม
ปลาเส้นกระดูกอ่อนโอ้เยอะอยู่นะ
อืม
เหมาะสมอยู่เหมาะสมกับราคาอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลัง เห็นไหม เห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้เห็นไหมด้านหลังนะก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้ โน่นแล้วก็ดูอันนู้นกาแฟพันไทยนะครับกาแฟพันไทยแล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยเห็นป่ะเขียวๆเนี่ยบิ๊กซี นะครับเนี่ย โอเคครับ